สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของโค้ชโฟนะคะ Manny Variety Channel ค่ะ ในวันนี้นะคะโค้ชโฟจะมีบทสนทนาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นบทเกริ่นนำนะคะในการคุยเรื่องเงินนะคะคำถามเกี่ยวกับทัศนคติเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็การส่งเสียครอบครัวของคนไทยนะคะ เพื่อเปิดใจเคลียร์เรื่องของภาระหนี้สินก่อนย้ายถิ่นหรือว่าก่อนตัดสินใจที่จะแต่งงานกับฝรั่ง แล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ เรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องเคลียร์มากๆเลยนะคะ เนื้อหาตรงนี้นะคะเป็นเนื้อหาที่โค้ชโฟหยิบยกเอามานะคะ จากส่วนหนึ่งในคอร์สออนไลน์นะคะ ชื่อคอร์สว่า สิบเจ็ด วิธีเริ่มต้นแชทหาคู่สู่การทำธุรกิจต่างแดนนะคะ วันนี้คนที่ยังไม่มีโอกาสเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์กับโค้ชโฟไม่ต้องเสียใจนะโค้ชโฟจะหยิบยกนะคะ เอาเนื้อหาส่วนหนึ่งนะคะ ที่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพวกเราเนี่ยนำมาฝากนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะอ่ะมานะคะ การเกริ่นก่อนเข้าประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองอย่างตรงนี้นะคะโค้ชโฟอยากจะพูดเสมอเลยนะคะโค้ชโฟอาจจะพูดเยอะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองกับฝรั่ง เพราะว่ามันมีความสำคัญมากนะคะ ในการที่เราจะเริ่มต้นพูดเรื่องเงินกับแฟนกับหนุ่มฝรั่งนะคะ มันควรที่จะมีบทบทพูดบทเกริ่นนำก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าประเด็นสำคัญนะคะอ่ะยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวโค้ชโฟจะพูดอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ Money is always big risk is all kind of relationship. That is why I bring out and want to discuss in this serious topic before we decide to move together. It is important to know about our money uh, attitude and our financial uh, situation before we get married and move together นะคะ คือเราเกริ่นก่อนนะคะ คือเราบอกเขาว่า คือเรื่องเงินเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญในแบบในทุกๆความสัมพันธ์เลย มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันจึงหยิบยกเอาประเด็นสำคัญเนี้ยมาพูดคุยกับคุณเพื่อที่ว่าจะทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับทัศนคติในเรื่องเงินทองของกันและกัน แล้วก็ได้รู้สถานการณ์สถานะการเงินของเราทั้งคู่ก่อนเราอ่ะจะตัดสินใจแต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้คือบทเกริ่นนำนะคะอ่ะโค้ชโฟแถมให้นะคะ เป็นคำถามทัศนคติเรื่องเงิน เรื่องของการส่งเสียครอบครัว วัฒนธรรมการเลี้ยงดูครอบครัวการส่งเงินกลับเมืองไทยของคนไทยเนี่ยเราต้องรู้ว่าว่าที่สามีในในอนาคตของเราหรือว่าว่าที่คู่หมั้นแฟนเราสามีเราในอนาคตเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ ทุกคนคำถามนี้นะคะโค้ชโฟนำมาฝากนะหนึ่งนะคะคือถามเขาบอกว่า What do you think about family support in Thai culture? If I need to send money to support my family, would you accept it and why? นะคะคือเราถามเขาว่าคือคุณคิดยังไงกับวัฒนธรรมการส่งเสียครอบครัวนะคะการ support การดูแลครอบครัวของคนไทยแล้วถ้าฉันจำเป็นที่จะต้องส่งเงินกลับเมืองไทย เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเพื่อส่งเสียครอบครัวเนี่ยคุณจะรับคุณจะยอมรับตรงนี้ไหม นะคะแล้วเพราะอะไรนะคะถ้าใช่เพราะอะไรถ้าถ้ารับเพราะอะไรแล้วถ้าไม่ยอมรับนะเพราะอะไรเราจำเป็นที่จะต้องถามแล้วก็ถามเหตุผลนะคะแล้วก็ฟังเหตุผลของเขานะคะบางคนเขาอาจจะแบบไม่ยอมไม่ไม่ได้ยอมรับให้เราแบบ ส่งเสียครอบครัวแบบทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเขาไม่ยอมรับเนี่ยเป็นเพราะอะไรเราต้องฟังเหตุผลเขาก่อนนะคะและถ้าเขายอมยอมรับตรงนี้ได้เพราะอะไรให้เขาอธิบายให้เราฟังนะคะเราจะได้รู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่สาวไทยหลายๆคนพลาดนะคะ แม้กระทั่งลูกศิษย์ของโค้ชโฟเองหลายคนก็พลาดเหมือนกันนะคะที่ไม่ได้เตรียมไม่ได้พูดไม่ได้คุยเรื่องนี้เพียงเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าพูดเรื่องเงินกับแฟนหรือพูดเรื่องเงินกับฝรั่งเนี่ยจะทำให้เราดูไม่ดีจะทำให้เขามองว่าเราเป็นคนหน้าเงินหรือว่าแต่งเพราะเงินซึ่งจริงๆแล้วโค้ชโฟอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่นะคะ มันจะ ความกลัวความกังวลของเราและความไม่กล้าของเราเนี่ยมันจะนำมาซึ่งปัญหาใหญ่หลังแต่งงานเพราะฉะนั้นการพูดการคุยเปิดใจกันในเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแล้วไม่ต้องกลัวว่าฝรั่งเขาจะเข้าใจเราผิดค่ะแต่ว่าในทางกลับกันฝรั่งเขาจะชอบแล้วก็จะ appreciate คุณมากกว่าที่คุณกล้าที่จะเปิดใจเป็นผู้หญิงกล้าที่จะพูดจะคุยเรื่องเงินเพราะอย่าลืมนะคะว่าการที่เราจะแต่งงานกับฝรั่งแล้วทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งหน้าที่การงานที่ดีเงินเดือนที่เคยมีที่ได้ที่เคยแบบว่าได้รับเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนเข้าบัญชีของตัวเองไปอยู่เมืองนอกใหม่ๆเริ่มต้นทุกอย่างคุณต้อง start over again นะคะไปอยู่ใหม่ๆมันก็เหมือน blank ๆเหมือนเราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่การที่เคยใช้เงินคล่องมือเราจะต้องไปอยู่ว่างๆแล้วก็รอเงินจากสามีในช่วงย้ำว่าในช่วงแรกตอนก่อนคุณจะตั้งตัวก่อนจะหางานได้ก่อนจะเรียนภาษาก่อนจะปรับตัวอะไรหลายๆอย่างมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นถ้าไม่เคลียร์ใจกันในเรื่องนี้ปัญหาใหญ่มันจะตามมาหลังแต่งงานนะคะอันนี้โค้ชโฟก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะก็หวังว่านะคะคลิปวิดีโอสั้นๆนี้จะมีประโยชน์กับพวกเรานะคะถ้าใครชอบเนื้อหาลักษณะแบบนี้เนี่ยสามารถนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโค้ชโฟนะคะแล้วก็เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีโอกาสมาเข้าเรียนคอร์สออนไลน์ติดตามฟรีในช่องนี้ได้เลยเนื้อหาดีๆแน่นอนค่ะวันนี้โค้ชโฟขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายทุกคนในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงการแนะนำโปรแกรมนะคะนำคอร์สแนะนำคอร์สนะคะ คอร์สที่ชื่อว่า สิบเจ็ด วิธีเริ่มต้นแชทหาคู่สู่การทำธุรกิจต่างแดนนะคะเผื่อว่าพวกเราฟังคลิปวิดีโอดีๆแล้วอยากจะเรียนรู้นะคะ เนื้อหาลึกๆเพิ่มเติมกับโค้ชโฟนะคะก็ในช่วงนี้โค้ชโฟจะแนะนำรายละเอียดนะคะว่าคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะคะเนื้อหามีอะไรบ้างนะคะถ้าใครที่สนใจก็อยู่ฟังให้จบนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่สนใจนะคะก็สามารถข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวไว้รอพบกับคลิปวิดีโอเนื้อหาดีๆที่ฟรีในช่อง YouTube เนี่ยไว้ในคลิปหน้าได้เลยนะคะไม่มีปัญหานะอ่ะถ้าใครที่สนใจนะคะที่จะเข้าเรียนโปรแกรมนี้นะคะเข้ามาฟังเข้ามาฟังนะคะอ่ะคอร์สนี้นะอย่างที่โค้ชโฟบอกนะคะจะเป็นคอร์สออนไลน์นะคะใหม่ล่าสุดนะคะเป็นคอร์สเดียวนะคะในปีนี้นะคะซึ่งโค้ชโฟนะคะเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยในปีนี้ทั้งปีเลยในราคา สองพันยี่สิบสอง บาทเฉพาะคอร์สออนไลน์อย่างเดียวแต่ว่าถ้าเป็นคอร์สออนไลน์บวกกับคู่มือสามเล่มสามเล่มเน้นๆเลยนะคะราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามพั เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะขอโทษที สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะลงได้จนถึงสิ้นปีนี้นะคะก่อนที่ปีหน้าโค้ชโฟจะปรับราคาขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะคะคอร์สนี้เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเดินทางสายฝอนะคะให้สำเร็จไวอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่เสียเวลาคนที่แชทแล้วออกเดทนะคะออกเดทวนไปแชทวนไปแต่ว่ายังไม่เคยเจอคนที่ใช่สักทีนะคะก็อยากจะให้มา start over ใหม่ในคอร์สนี้นะคะแล้วก็คนที่นะคะ มีแฟนแล้วก็คบอย่างจริงจังมั่นหมายเตรียมจะแต่งงานแล้วก็เตรียมจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะเพราะว่าเนื้อหาในคอร์สนี้มันเป็นเหมือน roadmap คือครอบคลุมหมดเลยนะคะคนที่กำลังจะแต่งงานแล้วจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศจะได้ไอเดียนะคะแล้วก็จะได้ความรู้นะคะเป็นประสบการณ์โดยตรงของโค้ชโฟนะคะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเป็นอย่างไรนะคะการหางานมีไอเดียธุรกิจอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวโค้ชโฟจะบอกนะคะว่าคอร์สนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะมีสิบเจ็ดบทด้วยกันนะคะคลิปวิดีโอในการแนะนำอาจจะยาวสักนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครที่สนใจจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ฟังจนจบนะคะเผื่อว่ามันจะเป็นคอร์สที่ใช่สำหรับเรานะคะเอาละค่ะมาดูที่เนื้อหานะคะก็จะได้เรียนรู้นะคะคุณจะได้อะไรบ้างในคอร์สนี้นะคะบทเรียนทั้งหมดมีสิบเจ็ดบทเรียนด้วยกันหนึ่งเลยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่การปรับ mindset เลยนะคะว่าค้นหาความต้องการที่แท้จริงนะคะโค้ชโฟจะสอนหกเรื่องต้องคิดก่อนตัดสินใจนะคะมีแฟนต่างชาตินะคะเพื่อมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะเราเนี่ยอยากจะมีแฟนฝรั่งจริงไหมนะคะบทที่สองก็นะคะเมื่อเรารู้ความต้องการของตัวเองแล้วโค้ชโฟก็จะมาสอนในเรื่องของการเริ่มตั้งเป้าหมายก่อนไปแชทนะคะมันจะมีการวางแผนชีวิตก่อนคิดมีแฟนต่างชาตินะคะแล้วก็มีการทำเวิร์กช็อปมีการเขียน master list สเปคคนที่ใช่นะคะโค้ชโฟจะสอนนะคะแล้วก็บทเรียนนี้เนี่ยคือ key สำคัญเลยเอาง่ายว่ามันเหมือนเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกนะคะถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกนะคะเราจะชีวิตของเราเนี่ยก็คือจะเดินในทางที่ถูกต้องตลอดไปหรือนะคะมันจะทำให้เราเจออุปสรรคน้อยลงนะคะในการเส้นในการเดินเส้นทางนะคะหาแฟนต่างชาติยังไงให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะคะอันนี้ก็จะเป็นบทที่สองพอบทที่สามเราจะเริ่ม take action ค่ะโค้ชโฟจะสอนตั้งแต่การลงมือทำนะคะลงมือทำทันทีแบบไม่มีข้ออ้างนะการเลือกเว็บไซต์นะคะที่จะทำให้เราน่ะคือได้คู่ที่โดนใจนะคะว่าเว็บไหนที่ดีนะคะอัปเดตในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะแล้วก็สอนเทคนิคการเขียนโปรไฟล์ด้วยนะคะเขียนโปรไฟล์ยังไงให้เด่นเป็นที่ต้องตาหนุ่มฝรั่งนะคะก็จะรวมอยู่ในบทเรียนนี้บทเรียนที่สี่จะสร้างภูมิคุ้มกันหัวใจก่อนไปแชทค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิทยา การหาคู่ผ่านเว็บไซต์นะคะผ่านเว็บเดทเนี่ยยังไงให้มันปลอดภัยแล้วก็ให้จิตใจเราแข็งแรงเพราะว่า เวลาเราไปแชทเนี่ยหลายคนจะเจอนะคะ scam scam นะคะมันจะทำให้เรารู้สึกอ่อนไหวรู้สึกท้อแท้นะคะโค้ชโฟจะมีฉีดวัคซีนให้ในในบทเรียนนี้นะคะพอบทเรียนที่ห้านะคะลงมือแชทให้ชัวร์ค่ะทุกคนโค้ชโฟจะสอนเทคนิคทั้งหมดในการโต้ตอบข้อความแชทนะคะในการแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งนะคะแชทยังไงให้หนุ่มฝรั่งอยากจะขอออกเดทนะคะแล้วก็รวมคำถามทดสอบใจนะคะคัดคนที่ใช่ไว้คุยต่อนะคะวิเคราะห์นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างนะคะบทสนทนาจริงจากลูกศิษย์ วี ไอ พี นะคะรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จนะคะโค้ชโฟจะจะแนะนำนะคะแล้วก็จะนำมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นได้เรียนรู้นะคะพอมาบทที่หกนะคะเราจะเริ่มต้นนะคะ แชทยังไงให้มีกลิ่นนะคะในคลิปในบทเรียนนี้โค้ชโฟจะสรุปเทคนิคแชทที่จะทำให้คุณดูต่างจากหญิงไทยจากสาวไทยทั่วไปในเว็บเดทนะคะรวมสุดยอดเทคนิคการตั้งคำถามเพื่อให้รู้นิสัยหนุ่มฝรั่งอย่างลึกซึ้งการคัดคำถามนะคะการตั้งคำถามเพื่อคัดคนจริงใจนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจไปออกเดทนะคะก็จะมีอยู่ในบทเรียนนี้นะคะพอบทเรียนที่เจ็ดนะคะโค้ชโฟจะสรุปแปดวิธีคัมภีร์ออกเดทนะคะอันนี้เป็นเนื้อหาใหม่ที่ไม่มีในคอร์สออนไลน์ ที่ผ่านมานะคะ แปดวิธีคัมภีร์ออกเดทคือเทคนิคการเตรียมความพร้อมก่อนออกเดทนะคะรวมอัดแน่นอยู่ในบทเรียนที่เจ็ดนะคะพอบทเรียนที่แปดโค้ชโฟจะสอนนะคะสรุปรวมภาษาอังกฤษที่จำเป็นนะคะภาษาอังกฤษนะคะเพื่อใช้ในการออกเดทโดยเฉพาะนะคะเนื้อหาเนี่ยก็คือจะดึงเอามาจากคู่มือ Dating English นะคะแต่ว่าเอามาขยายความแล้วก็สรุปให้ให้ทุกคนได้เข้าใจสำหรับคนที่อาจจะแบบว่าขี้เกียจอ่านหรือว่าอ่านยังไม่จบนะคะก็ถ้าชอบฟังนะคะเนื้อหาเนี่ยจะอยู่ในบทที่แปดนะคะพอบทที่เก้านะคะโค้ชโฟจะมีคำถามนะคะสิบเก้าคำถามห้ามพลาดก่อนตัดสินใจเลือกคู่ชีวิตนะคะอันนี้โค้ชโฟจะอธิบายนะคะว่าทำไมเราจะต้องถามคำถามเหล่านี้ถ้าถามคำถามเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้รู้นิสัยหนุ่มฝรั่ง ยังไงบ้างนะคะมันจะเป็นแบบคือแนวเชิงการสกรีนสกัดคัดคนที่ใช่นะคะทุกคนว่าเราแชทไปแล้วเราเจอคนนี้นะคนนี้เออพูดคุยลักษณะแบบนี้แบบนี้นะคะโค้ชโฟจะแนะนำว่าให้เรายิงคำถามลักษณะแบบนี้แบบนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้เราได้รู้นิสัยใจคอหนุ่มฝรั่งนะคะเราจะได้แบบอ่ะตัดสินใจที่จะเลือกนะคะว่าเอ้ยคนนี้ใช่ไหมนะคะ อ่าก็บทที่สิบนะคะจะเป็นเจ็ดเรื่องสำคัญต้องเคลียร์ก่อนแต่งงานนะคะโค้ชโฟจะสอนนะคะจะอธิบายนะคะว่าแหวนมั่นนะสำคัญยังไงนะคะอธิบายเรื่องมั่นอธิบายเรื่องสินสอดเรื่องของแบบว่าภาระหนี้สินนะคะต่างๆในครอบครัวของเราเนี่ยเราจะต้องอธิบายยังไงนะคะแล้วก็เรื่องของสินสอดเจ้าปัญหาสำคัญมากๆนะคะสินสอดเจ้าปัญหานะคะเป็นอุปสรรคนะคะเป็นมหากาพย์นะคะเป็นอุปสรรครักนะคะครั้งใหญ่นะคะของสาวไทยกับหนุ่มต่างชาตินะคะจะสอนในบทนี้นะคะมีสคริปต์นะคะเป็นภาษาอังกฤษแบบเน้นๆเนื้อๆให้เลยในบทที่สิบนะคะเรื่องสินสอดจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปนะคะถ้าคุณได้เข้ามาเรียน ในบทเรียนนี้ในคลาสนี้นะคะ พอบทที่ สิบเอ็ด นะคะ เมื่อตัดสินใจที่จะแต่งงานจะตกลงปลงชิ้นกันแล้วเนี่ยนะคะ บทที่ สิบเอ็ด เราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องรักทางไกลนะคะ จิตวิทยาในการสานสัมพันธ์นะคะ รักทางไกลสานสัมพันธ์ยังไงไม่ให้รักล่มก่อนแต่งนะคะ วิธีสานสัมพันธ์รักทางไกลให้รอด เพราะว่าเมื่อคุยเจรจาสินสอดเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีการมั่นหรือว่าการแต่งกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแต่งแล้วเราจะเรายังจะต้องมีช่วงของการรอวีซ่า มันก็จะเป็นช่วงของ long distance เราจะต้องมาเรียนรู้จิตวิทยาในการสานสัมพันธ์ตรงนี้นะคะว่าเราจะช่วงที่ห่างกันเราจะดูแลหัวใจกันยังไงนะคะ ช่วงที่ห่างไกลไม่ให้แบบเกิดการทะเลาะนู่นนี่นั่น ก่อนเราจะแบบเออวีซ่าจะผ่านก็จะได้ไปอยู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้บทที่ สิบสอง นะคะ วิธีการเตรียมตัวเตรียมเอกสารวีซ่าวุ่นๆนะคะ จะสื่อสารยังไงไม่ให้ทะเลาะกัน ในช่วงรักทางไกลนั่นแหละ เราจะมีการเตรียมวีซ่านะคะ การไปขอวีซ่า การเตรียมเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะ มันจะมีขั้นตอนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มันก็จะทำให้บางทีบางครั้งเกิดการสื่อสารกันผิดพลาดเนาะ เอกสารมันเยอะต้องใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราสื่อสารผิดพลาดกันได้ และอยู่ห่างไกลเพิ่งแต่งงานใหม่ด้วยนะคะ ก็ เนื้อหาตรงนี้ก็เป็นเนื้อหาที่สำคัญนะคะ เป็นบทเรียนสำคัญที่โค้ชโฟจะนำมาสอนนะคะ พอบทที่ สิบสาม เราจะสรุปวิธีตั้งเป้าหมายก่อนย้ายถิ่นค่ะทุกคน พอวีซ่าผ่านแล้วนะคะ เราจะวางแผนไปอยู่เมืองนอกยังไง ให้ชีวิตเราก้าวหน้าเร็ว การย้ายไปอยู่เมืองนอกต้องรู้อะไรทำให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ตรงของโค้ชโฟเลยจะมาถ่ายทอดคายตะขาบให้กับพวกคุณนะคะ บทที่ สิบสี่ จะเป็นอยู่เมืองนอกยังไงให้ชีวิตรุ่งเร็วค่ะ โค้ชโฟจะสรุปวิธีปรับตัวการใช้ชีวิตในเมืองนอกยังไงไม่ให้ฝรั่งดูถูก การเข้าสังคมยังไงให้พบแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขนะคะ บทที่ สิบห้า จะเป็นเรื่องของ Own your own business ค่ะทุกคนผู้หญิงไทยที่กล้าฝันใหญ่ไปเป็นเจ้านายฝรั่งนะคะ ใครที่มีความฝันว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้วเราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง บทเรียนที่ สิบห้า จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดจะเป็นไอเดียให้กับคุณนะคะ โค้ชจะสรุปแล้วก็แกะรอยการทำธุรกิจของโค้ชนะคะ ธุรกิจร้านอาหาร แล้วก็ทำธุรกิจสร้างธุรกิจตัวเองได้ภายใน สาม ปี สรุปไอเดียธุรกิจดีๆในต่างแดนที่คนไทยไม่ทำนำมาเป็นไอเดียให้กับทุกคนนะคะ บทเรียนนี้น่าสนใจมากๆนะคะ บทเรียนที่ สิบหก เริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กนะคะ การเขียนแผนธุรกิจยังไงให้ธนาคารอนุมัตินะคะ แล้วก็สรุปเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจเล็กๆของโค้ชโฟเนี่ยนำมาถ่ายทอดเพื่อเป็นไอเดียให้กับทุกคน แล้วก็เพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ ว่าเราอยู่เมืองนอกเราเป็นคนไทยเราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำเงินได้นะคะ ธุรกิจเล็กๆก็สามารถสร้างเงินล้านได้นะคะ จะรวมอยู่ในบทเรียนที่ สิบหก บทเรียนสุดท้าย สิบเจ็ด ค่ะทุกคนบริหารนะคะ การเงินและชีวิตคู่ สรุปนะคะวิธีการการจัดการการเงินกับความสัมพันธ์ แล้วก็การลงทุนต่อยอดยังไงให้เงินงอกเงยในสไตล์ของโค้ชโฟนะคะการหารายได้หลายทางนะคะมีธุรกิจออฟไลน์มีธุรกิจออนไลน์นะคะไอเดียในการบริหารจัดการเงินการลงทุนการวางแผนการเงินนะคะวางแผนเกษียณแบบง่ายๆในแบบฉบับของโค้ชโฟเป็นประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงเลยนะคะที่โค้ชโฟจะนำมาถ่ายทอดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนื้อหาทั้งหมดนี้นะคะจะรวบรวมอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่เป็น roadmap เป็นไกด์ให้กับทุกคนนะคะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นนะคะสิบเจ็ด บทเรียน สิบเจ็ด วิธีนะคะ สิบเจ็ด วิชานี้นะคะเริ่มต้นแชทหาคู่สู่การทำธุรกิจต่างแดนรวมอยู่ในโปรแกรมอยู่ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้สำหรับปีนี้โค้ชโฟมีเพียงแค่คอร์สเดียวแล้วก็เป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้คอร์สนี้มี รูปแบบการสอนเป็นทั้งคลิปวิดีโอที่สรุปเนื้อหาสั้นๆให้มีเป็นการไลฟ์สดให้นะคะไลฟ์สดพูดคุยเรียนสดกับโค้ชโฟเลยนะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะหรือสัปดาห์ละสองครั้งก็แล้วแต่นะคะโค้ชโฟจะมีการมาขยายความแล้วก็มีการแบบว่าคือเป็น mini coaching ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคำถามนะคะในช่วงที่เริ่มต้นเรียนใหม่ๆนะคะในช่วงปีนี้นะคะอ่าแล้วก็จะมีเป็นเอกสารให้นะคะในบางบทเรียนจะต้องมีภาพประกอบภาพอธิบายแล้วก็มีเนื้อหานะคะให้โค้ชโฟก็จะมีโพสต์นะคะรวมให้นะคะสรุปแบบเข้าใจง่ายนะคะบอกได้เลยว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ ดีมากๆที่โค้ชโฟอยากจะแนะนำโค้ชโฟทำราคาในราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะคะค่อนข้างจะถูกนะคะ แต่ว่าเนื้อหานี้รับรองว่าคุ้มอย่างแน่นอนเพราะโค้ชโฟอยากจะให้นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มีโอกาสได้ถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็นำเอาเนื้อหาตรงนี้นะคะมาถ่ายทอดเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงโดยที่โค้ชโฟไม่จำเป็นต้องทำราคาแพงอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้การหาคู่ต่างชาตินะคะสำเร็จไวนะคะไม่เท่ากับสำเร็จอย่างยั่งยืนนะคะการเริ่มต้นติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์แล้วก็โค้ชโฟประสบความสำเร็จคือประสบความสำเร็จในแบบของโค้ชโฟนะคะถ้าคิดว่าทุกคนชอบแนวทางในการสอนของโค้ชแล้วรู้สึกว่าเราถูกจริตกันนะคะก็ยังไงนะคะยินดีต้อนรับเข้ามาเรียนรู้ในคอร์สนี้ได้นะคะสนใจรายละเอียดยังไงนะคะก็สามารถที่จะสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะโค้ชโฟย้ำนะคะว่า ราคาอยู่ที่เปิดให้ทุกคนลงทะเบียนได้ในราคา สองพันยี่สิบสอง บาทนะคะเป็นคอร์สออนไลน์เพียงอย่างเดียวแต่ถ้ารับหนังสือสามเล่มราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคนเป็นราคาที่จับต้องได้ก็ยังไงนะคะขอบคุณทุกคนที่ฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะคะแล้วก็ ถ้าใครที่ชอบเนื้อหานี้นะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะในช่องของโค้ชโฟนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปวิดีโอดีๆแบบฟรีๆแต่เนื้อหาอัดแน่นนะคะได้อีกเช่นเคยในคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนค่ะ